สวัสดีกันอีกครั้งครับ ผมอินดี้โฟโต้ยะลากำลังเดินทางไปน้ำตกละอองรุ้งนะครับแอบไม่ไหวเลยอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องหนีไปเล่นน้ำซะหน่อยละตอนนี้เรากำลังเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางที่มีชื่อว่าน้ำตกละอองรุ้งนะครับน้ำตกละอองรุ้งตั้งอยู่ที่อำเภอธารโตจังหวัดยะลานะครับไปตามแผนที่ได้เลยไปง่ายสะดวกมาก จะมากับรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับเส้นทางดี
เราสัมผัสถึงความเย็นได้เลยนะครับ กีค่าเข้าคนละยี่สิบบาท
ไม่แล้วเราไม่มีเสื่อเรานั่งกับอะไรนะ
นั่งกับพื้น โอ้ก็ทำทางดีเลยนะนี่ก็ทำทางมาอย่างดีเลย แล้วดูเดินไปนู่นต้องขึ้นไปตรงไหนอ่ะ ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสาม เราจะไปขั้นสูงสุดเลยนะ น้ำก็มีเรื่อยๆนะ ปล่อยแล้วมันเป็นถ้ำเห็นไหม ชันเหมือนกันนะเนี่ย เป็นจุดชมวิวดีกว่า ไม่มีทางลงนะครับ แต่ทีนี้มันก็เป็นจุดชมวิวเฉยๆนะแต่ว่าจุดลงเล่นน้ำมันต้องลงอีกทางหนึ่ง
Wow, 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 wow.
โอ้ลึกลึกลึก ลึกลึก ละอองรุ้งนะมันอยู่ตรงนู้น เล่นน้ำไม่ทันไรหิวแล้วดู ไก่ย่าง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 
ไม่ได้ไม่ไม่ได้หิวตอนตอนเล่นน้ำครับหิวตั้งแต่มาถึงแล้ว
อืม อันนี้คือเราเอาถุงดำมาเก็บขยะเรากลับด้วยนะ เราไปเที่ยวไหนเราก็ต้องเอากลับมาด้วย การจะไปต้นน้ำมันต้องมีออกแรงกันนิดหน่อยเฮ้ย เบื้องต้นจะพยายามเลาะๆไปนู้นดูนะ นี่ผมยืนแล้วนะเนี่ย เราก็ยิ่งว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นซะด้วย ไปไปไงเนี่ย ไปไงเนี่ย ลึกไว้ลึกไว้ ลึกไว้ โอ้อ๋อ ลงตรงนู้นเหรอ ลงจากตรงนู้นเหรอ ตะกี้ถามมันมันก็ไต่มาเงี้ยแหละแล้วก็เลาะมาอย่างงี้เออ โอ้โห ไม่รอกันเลย ลอยตัวยังไงวะ โอ้ยเดทลงกันตรงไหนวะ อ้าวกระโดดก็ตายเลยพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ถ้าไปถึงนู้นถ่ายสวยเลยนะเว้ย ไปไม่ลึก ระวังลื่น ตรงนี้ยังยืนได้ ได้ใช่ไหม ลึกป่าวะตรงนี้ตรงนี้ลึกเหรอ
ตรงนี้ไม่เท่าไหร่พ้นจากนี้
ตรงนู้นลึก นึกว่าจะโดน
ได้อยู่พี่ก๊อฟฝั่งนี้ ตรงไปเลย จะมีตรงนี้ลึกอยู่นิดนึง ลมมันแรงลมแรง
ดูดูดู
เออ
สวยอยู่นะครับ น้ำตกละอองรุ้ง มันเหมือนตรงนี้เป็นจุดชมวิว โอ้ สวยมากเลย ก็ธรรมชาติ สวยงามนะครับ น้ำตกละอองรุ้งเขาทำทางเดินมาสวยเลยเห็นไหม ดูดิ ร่มรื่นนะครับ คลายความร้อนได้เป็นอย่างดี ใครร้อนๆก็ลองมาเล่นดู
เฮ้ยมันโหด โดนมันนิดเดียวเอง คืออะไรอยากจะถาม กิ้งกือ กิ้งกืออะไรอย่างนี้